วันท้องถิ่นไทย เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายสุพลจุลใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ร่วมพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันท้องถิ่นไทย ณ ห้องพุทธรักษาโรงแรมมรกตทวิน อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.